รับซื้อรถทั่วประเทศวันนี้ครับ ภารกิจพิเศษ นำรถกลับมากรุงเทพ จากเต็นท์แตงโมคาสาขาอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ก็จะเป็นเจ้า Jazz GD ทำสีพิเศษมาครับ มีล้อแม็กแต่งมาแล้ว ตัวไฟท้ายเป็น LED มีท่อให้เรียบร้อย สีสวยครับ สวยมากรอบคันเป็นสีเทา ใส่เกล็ดน้ำเงินน้ำเงินนิดๆ ออกเทาๆ ขาวๆ นวลๆ ภายในเป็นเบาะหนัง เย็บเดินตะเข็บด้ายแดง ในแนวออกแนวสปอร์ตสปอร์ต สะอาดเลยครับภายใน แล้วเราก็มาเติมน้ำมัน set zero กันที่ปั๊มน้ำมันเลยครับ ดูซิว่าถึงกรุงเทพนั้นจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ เราเติมน้ำมัน E20 ครับผมแก๊สโซฮอล์เติมไป 1,300 บาทจำนวน 31.71 ลิตร ตอนนั้นราคาลิตรละ 41 บาทครับผม เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเจ้า Jazz GD ตัวนี้ขับถึงกรุงเทพน้ำมันจะเป็นยังไง เติมน้ำมันเสร็จก็ไปเติมลมยางกันต่อครับ เตรียมตัวพร้อมออกเดินทางให้ครบทุกอย่าง ตอนนี้เราเติมสัก 33กำลังดี อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว ตัวนี้จะเป็นตัว 7 speed ครับผม มี shift เกียร์ขึ้นลงได้ทั้งด้านขวาและด้านซ้าย มีจอ touch screen USB AUX Bluetooth ต่อได้หมดครับ มีกล้องถอยหลังพร้อม แอร์เย็นเพลงเพราะขับทางไกลสบาย มาดูวิธีการใช้งานตัว 7 Speed Mode นี้นะครับ เราต้องกดที่ปุ่มนี้ก่อนเพื่อเปิดระบบมัน ตอนนี้ก็จะเป็นปกติอยู่ก็คือจะขึ้นไฟที่ตัว D พอเรากดปุ่ม 7 Speed ปุ๊บมันก็จะโชว์เกียร์ขึ้นมานะครับ ว่าขณะนั้นขับอยู่ที่เกียร์เท่าไหร่ สามารถกดตรงนี้ได้เลย กดลงปุ๊บก็จะเป็นเกียร์ 6 กดอีกทีก็จะเป็นเกียร์ 5 เราสามารถถอนเกียร์ตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดจะ shift ขึ้น เราก็กดที่ปุ่มบวกครับ ก็จะเป็น 6 เป็น 7 แล้วก็มันใช้ได้ทั้ง 2 ฝั่งครับ ฝั่งขวาก็ใช้ได้ อันนี้ฝั่งซ้ายกด 6 นี่กดปุ่มลบกดอีกทีนึงก็จะเป็น 5 นะครับต้องการ shift เกียร์ขึ้นก็กดบวกนี่ใช้งานแค่นี้ครับ เมื่อต้องการยกเลิกก็กดปุ่ม 7 speed อีกทีหนึ่งก็จะกลับสู่โหมด auto ปกติ ก็มีประโยชน์มากในตอนเร่งแซงหรือว่าเราต้องการ Engine Brake ในตอนเข้าโค้งอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มาเดินทางกลับกรุงเทพกันครับผม คันนี้ก็เป็น Honda Jazz GD 1.5 นะครับ รถปี 2006 คันนี้มีเบาะหนังมี ABS พร้อมใช้ ราคาผ่อนเนี่ยจะอยู่ตกประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง พอๆกับผ่อนมอเตอร์ไซค์เลยครับ เอาไปใช้งานไปทำมาหากินได้เลย กันแดดกันฝนกันร้อนได้ แอร์เย็นเพลงเพราะ ขับสบาย ขับทางไกลได้สบายหายห่วงครับ ไม่มีปัญหา อันนี้ขับจากอุตรดิตถ์กลับสู่กรุงเทพ ก็เป็นบทพิสูจน์ครับ ว่าใช้ขับทางไกลได้แน่นอน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่า จากอุตรดิตถ์ถึงกรุงเทพนั้น ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ครับ วิ่งไปทั้งหมดครับ 484.6 กิโล จากน้ำมันที่เราเติมไป 1,300 มันตก 31 ลิตรนิดๆ ยังเหลือวิ่งอีกนิดหน่อยครับ ถือว่าประหยัดมาก สนใจเจ้า Jazz GD น้อยคันนี้ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรและไลน์นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ